สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมินตูและแอมมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ วันนี้คือการแข่งขัน Play In นะคะของทีมอันดับ เจ็ด แล้วก็อันดับ แปด ของทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ฝั่งตะวันออกแล้วก็ฝั่งตะวันตก ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ ทุกๆการกดไลค์แล้วก็กด subscribe และวันนี้แน่นอนค่ะ เราทั้งคู่เนี่ยจัดให้ทั้ง สอง เกมเลยไม่มีขาดตกบกพร่องเกมไหน ทีมที่แพ้ในเกมวันนี้มีโอกาสแก้ตัวแข่งขันอีกหนึ่งเกม แต่สำหรับผู้ชนะค่ะ ตีตั๋วอันดับ เจ็ด เข้าสู่ Play Off ทันที เริ่มไปที่ฝั่งตะวันออกก่อนเลยค่ะ Miami Heat เปิดบ้านรับการไปเยือน Atlanta Hawks
วันนี้ทีมอันดับ เจ็ด อย่าง Miami Heat เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับ แปด อย่าง Atlanta Hawks นะครับ พวกเขาแข่งกันที่สนามแห่งเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนชื่อสนามเป็น Kaseya Center ที่ทางทีม Miami Heat เนี่ยได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับในวันที่ สี่ เมษายน ลิขสิทธิ์ในการใช้ชื่อสนามของพวกเขา สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ล้านเหรียญนะครับ หรือตกปีละประมาณ หกจุดเก้า ล้านเหรียญนะครับ บริษัท Kaseya เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่ผลิตซอฟต์แวร์ชื่อดังของโลกเลยนะครับ พวกเขาก่อตั้งบริษัทขึ้นมาในปี สองพัน แล้วก็มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมือง miami แห่งนี้เนี่ยแหละครับ คู่นี้ในฤดูกาลปกติเนี่ยเป็น Miami Heat นะครับที่เอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง ทั้ง สองทีมเนี่ยต่อสู้กันรู้จักกันดีนะครับ ยามใดก็ตามที่เทรยังเจอกับ Miami Heat ทีไรเนี่ยเขาถือว่ามีผลงานค่าเฉลี่ยในการทำแต้มแย่ที่สุดของลีกไม่ว่าจะเจอกับทีมไหนก็แล้วแต่นะครับไม่เคยแย่ขนาดเจอกับ Miami Heat เลย ค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของตัวเขาคือ ยี่สิบ แต้มเท่านั้นเองในฤดูกาลปกติแล้วก็รวมเพลย์ออฟ Miami Heat เนี่ยชนะ Atlanta Hawks ทั้งหมด เจ็ด เกมรวดแล้วนะครับในการแข่งขันในบ้านทาง Heat เปิดตัวด้วยการใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิมนะครับในเกมสุดท้ายในฤดูกาลปกติ ก็คือใช้เกฟวินเซนต์กับแม็กซ์ สตรูทในฐานะตัวจริง และก็ให้เควินเลิฟกับคายลาวรีเนี่ยเป็นตัวสำรองทีเด็ดนะครับเริ่มเกมมาวันนี้นะครับเราเห็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยของ Miami Heat พวกเขาไม่มีความกระตือรือร้นในการเล่นนะครับเหมือนกับแบบไม่อยากจะคว้าจะชนะยังไงก็ไม่รู้ jimmy butler ที่พวกเราได้เห็นวันนี้นะครับไม่ใช่ Play-off butler แต่เป็นแค่ Play-In แล้วก็ฤดูกาลปกติ butler แค่นั้นเอง ตามปกติแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับในการแข่งขัน Play-off ค่าเฉลี่ยในการเล่นของ jimmy butler เนี่ยสูงถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ แต้มต่อเกมการยิง field goal ระดับ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ การยิง สาม คะแนนระดับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ในเกมวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับเป็นร่างแค่ Play-In หรือว่าร่างฤดูกาลปกติเท่านั้นเองเพราะว่าค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของตัวเขาในฤดูกาลปกติเนี่ยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด จุดสี่ แต้มและในเกมวันนี้เนี่ยก็ทำได้ ยี่สิบเอ็ด แต้มพอดีเป๊ะเลยนะครับการยิง field goal ต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองเยอะไปหมดเลยลูกที่ไม่ควรจะพลาดก็พลาดครั้งแล้วครั้งเล่าไม่น่าเชื่อเลยนะครับตีแป้นพลาดโดนบล็อกครั้งแล้วครั้งเล่าวันนี้เหมือนกับไม่ใช่ Jimmy Butler ที่พวกเรารู้จักไทเลอร์ฮีโร่ในฤดูกาลนี้เนี่ยอะไรหลายต่อหลายอย่างคล้ายๆกับจอร์แดนพูลของ Golden State Warrior เลยนะครับตั้งแต่ในช่วงปิดฤดูกาลทั้งสองคนเนี่ยก็มีการเซ็นสัญญามหาศาลระดับ เก้า หลัก แต่พอเข้าสู่ฤดูกาลนี้เนี่ยการเล่นต่างๆในภาพรวมของตัวเขาเนี่ยนะครับก็คือขึ้นขึ้นลงลงไม่ค่อยสม่ำเสมอ ความมีประสิทธิภาพก็ลดลงค่าเฉลี่ยในการทำแต้มก็พอกันนะครับระดับประมาณ ยี่สิบ แต้ม การยิง field goal ในภาพรวมก็ไม่ค่อยร้อนแรงอย่างที่เคยนะครับแต่ในเกมวันนี้เนี่ยก็ต้องให้เครดิตการเล่นของไทเลอร์ฮีโร่แม้ว่าเกมรับจะไม่ค่อยดีการ rebound จะไม่ค่อยไหวก็ตาม แต่การทำแต้มของตัวเขาวันนี้ก็ยังคงช่วยทีมได้ดีวันนี้ทำไปถึง ยี่สิบหก แต้ม ที่น่าผิดหวังมากที่สุดนะครับนั่นคือแบม อเดบโยวันนี้การเล่นของตัวเขาเนี่ยราวกับไม่ใช่ระดับ All Star เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มก็มีส่วนร่วมกับเกมน้อยเกินไป การ rebound วันนี้ก็สู้คลินต์คาเพล่าไม่ได้เลย การเล่นเกมรับก็ไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรเลยนะครับที่น่าผิดหวังต่อเนื่องก็คือกองทัพที่เหลืออยู่ของพวกเขาครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพ undraft หรือว่าทัพสำรอง วันนี้กองทัพ undraft ไม่ว่าจะเป็นอย่างแม็กซ์ สตรูทเกฟวินเซนต์หรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่ลงมานะครับวันนี้ผลงานไม่ดีเลย การยิง สาม คะแนนก็ไม่ออกวันนี้ทำแต้มก็ไม่ได้ ช่วยงานการเล่นเกมรับการ rebound ทุกอย่างก็เป็นรองไปหมดเลย เคเลบมาตินหรือว่าจะเป็นเควินเลิฟที่โอกาสในการลงสนามก็น้อยนิด จะมีก็เพียงแต่คายรารีนะครับที่ควรค่าแก่การยกย่องชื่นชมเครดิตในการเล่นวันนี้ ตัวของเขาเนี่ยดูเหมือนจะมีความมุ่งมั่นในการต่อสู้มากที่สุดของทีมแล้วล่ะครับวันนี้กดไปถึง สามสิบสาม แต้มเลยนะครับเป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาตั้งแต่ที่ย้ายเข้ามาอยู่กับ Miami Heat เลย ต้องบอกว่าวันนี้คายรารีเนี่ยเขาใส่สุดใจจริงๆนะครับเรายังไม่รู้เลยว่าในเกมถัดไปเกมที่จะชิงตั๋วอันดับที่ แปด เข้าสู่เพลย์ออฟเนี่ยเขาจะไหวหรือเปล่าเพราะว่าช่วงหลังๆสภาพร่างกายของคายรารีไม่ค่อยดีเลยนะครับซึ่งการเล่นวันนี้เนี่ยแตกต่างกับทั้ง Atlanta Hawks อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ Atlanta Hawks เนี่ยตั้งแต่เปิดเกมมาเนี่ยเราเห็นความทุ่มเทความตั้งใจความต้องการที่จะเอาชัยชนะมากกว่า Miami Heat อย่างเห็นได้ชัด สิ่งที่สร้างความแตกต่างเหลือเกินในเกมการแข่งขันวันนี้นะครับมีอยู่ สอง เรื่องชัดเจนเหลือเกินเชื่อว่าเพื่อนๆก็เห็นไม่แตกต่างกัน เรื่องแรกก็คือการ rebound นะครับวันนี้เนี่ยทาง Atlanta Hawks rebound ได้มากถึง หกสิบสาม ครั้งในขณะที่ Miami Heat ได้เพียง สามสิบเก้า ครั้งเท่านั้นเอง เรียกว่า rebound วันนี้เนี่ยนะครับ rebound จนแฟนๆของ Miami Heat เนี่ยเซ็งและก็ท้อไปเลยแบบว่าโอ้โหทีมของพวกเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยไม่สามารถสู้การ rebound ได้เลย หกสิบสาม rebound ที่ Atlanta Hawks ทำได้เนี่ยเป็น rebound เกมบุกถึง ยี่สิบสอง ครั้งเลยนะครับ ยี่สิบสอง ครั้งนี่คือมากที่สุดของพวกเขาในฤดูกาลนี้เลย พอ rebound เกมบุกได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยก็โดนเปลี่ยนเป็นแต้มซ้ำดาบสองมหาศาลมากๆเลยนะครับนำโดยคลินต์คาเพล่าเนี่ยแหละวันนี้การทำแต้มของคลินต์คาเพล่าไม่ดีเลยนะครับเพียงแค่ สี่ แต้มเท่านั้นเอง แต่การ rebound วันนี้ rebound ไปถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งเป็น rebound เกมบุกถึง แปด ครั้ง คนเดียวเนี่ย rebound เกมบุกมากกว่า Miami Heat ทั้งทีมด้วยซ้ำไป และเรื่องที่สองนะครับที่ชัดเจนเหลือเกินนี่คือกองทัพสำรองของพวกเขาการทำแต้มจากทัพสำรองเนี่ยแหละวันนี้กองทัพสำรองของ Atlanta Hawks เนี่ยทำได้ถึง ห้าสิบสาม แต้มนะครับในขณะที่ Miami Heat เนี่ย สาม สิบเจ็ด จาก สามสิบเจ็ด แต้มเนี่ยเป็นของคายลาวรีคนเดียว สามสิบสาม แต้ม แต่ทั้งฝั่งของ Atlanta Hawks เนี่ยมีการกระจายการทำแต้มที่ดีครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างออนเยกาโอคองวูบอกดานบอกดานโวิชช่วย rebound ก็ได้อย่างออนเยกาโอคองวูวันนี้เนี่ยนะครับเขาแสดงให้เห็นเลยว่าทำไมในฤดูกาลปกติเขาถึงเป็นตัวสำรองที่มีการบล็อกมากที่สุดของลีกวันนี้ก็บล็อกไปอีก สี่ ครั้งนะครับเราเห็นการป้องกันใส่ jimmy butler เราเห็นการบล็อกใส่ jimmy butler สำหรับพญาเหยี่ยวของพวกเขาอย่างเทรยังนะครับยามใดก็ตามที่เจอกับทีมนี้ปุ๊บเนี่ยการเล่นต่างๆจะตกไป วันนี้เนี่ยการยิง สาม คะแนนของเขายังตกอยู่นะครับวันนี้ไม่ค่อยดีเลยรวมไปถึงการ turnover ค่อนข้างเยอะแต่ในภาพรวมทั้งหมดเทรยังไม่มีหายไปจากเกมครับแม้ว่าเขาจะยิงไม่ดีแต่ข้ามเข้าไปเนี่ยมี floater ให้เห็นมีการหลอกกินฟาวนะครับเก็บแต้มจากจุดโทษเรียกว่าเป็นเกมที่โอเคมากๆนะครับของเทรยังแม้ว่าการยิง สาม คะแนนจะลงไปเพียงแค่ลูกเดียวก็ตามและในเกมวันนี้อย่างที่บอกเพื่อนๆก่อนหน้านี้นะครับในการคาดเดา prediction การแข่งขัน play in และก็ play off ว่าเกมวันนี้ถือว่าเป็นตัวชี้วัดเลยว่าทั้ง Atlanta Hawks ได้ตัวเดชอนเต้เมเร่มาเนี่ยจะมีประโยชน์ขนาดไหนวันนี้เราก็เห็นแล้วนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่ฟอร์มที่ร้อนแรงขนาดนั้นก็ตามแต่เขาก็สามารถช่วยทีมในการทำแต้มเสริมการทำแต้มให้กับเทรยังจังหวะบีบๆจังหวะยากๆทีมกำลังต้องการแต้มเหลือเกินกำลังอึดอัดเหลือเกินเนี่ยเราก็จะเห็นเดชอนเต้เมเร่นะครับข้ามเข้าไปแล้วก็มีการยิงชิงแป้นลูกยากๆก็ยังลงนี่คือสิ่งที่เขาทำให้กับ Atlanta Hawks นะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยทาง Atlanta Hawks ขึ้นนำถึง สิบห้า แต้มนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยยามใดก็ตามไม่ว่าทีมไหนก็แล้วแต่นะครับมีการขึ้นนำในช่วงครึ่งแรก สิบห้า แต้มพวกเขาจะจบลงชนะถึง สองร้อยสามสิบสี่ เกม และก็แพ้ไป ยี่สิบสี่ เกมเท่านั้นเองนะครับหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ เก้าสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงค่อนข้างเยอะแล้ววันนี้ Atlanta Hawks ก็สามารถทำได้นะครับเป็นเกมที่ สองร้อยสามสิบห้า ยามใดก็ตามที่มีทีมขึ้นนำระดับ สิบห้า แต้มในขณะที่ Miami Heat นะครับยามใดก็ตามในฤดูกาลนี้ที่จบครึ่งแรกและพวกเขาโดนอัดไปถึง หกสิบห้า แต้มแบบนี้เนี่ยชนะเพียงแค่ หนึ่ง แพ้ไปถึง สิบ นะครับวันนี้ก็เป็นเกมที่ สิบเอ็ด เรียกว่าผลงานในวันนี้นะครับสร้างความผิดหวังให้กับบรรดาแฟนๆในสนามแฟนๆ Miami Heat ทั้งทีมรวมไปถึงตัวแอดมินด้วยที่ทายผิด
หลังจากจบเกมโค้ชควินสไนเดอร์หัวหน้าโค้ชของ Atlanta Hawks ที่เข้ามาทำหน้าที่แทนโค้ชเนทแมคมิลแลนที่ถูกไล่ออกไปในช่วงเกมที่ หกสิบ ของฤดูกาลนะคะควินสไนเดอร์เขาคือโค้ชที่สามารถพาทีมเข้าสู่เพลย์ออฟติดต่อกัน เจ็ด ฤดูกาลมากที่สุดในบรรดาโค้ชปัจจุบันตอนอยู่กับยูทาห์แจ๊สหกฤดูกาลนะคะแล้วก็มาอยู่กับ Atlanta Hawks ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ เจ็ด หลังจากจบเกมเขาก็ชื่นชมพลังการต่อสู้ของทุกคนในทีมว่าทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆ มีคำตอบให้กับ Miami Heat ตลอดถึงแม้ว่า Heat เนี่ยจะไล่มาในช่วงท้ายก็ตามแต่พวกเขาก็ต่อสู้ได้อย่างไม่มีแผ่ว ในขณะที่ทาง Miami Heat ค่ะโค้ชเอริกสโปสตราเนี่ยก็ได้บอกค่ะว่าฤดูกาลนี้ไม่ใช่ฤดูกาลที่ง่ายเลยสำหรับทีมพวกเขา หลังจากนี้ก็คงจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ศึกษาดูการแข่งขันในวันนี้นะคะ เพื่อดูความผิดพลาดของตัวเองแล้วก็พัฒนาปรับปรุงกันต่อไป ในที่สุด Atlanta Hawks พวกเขาก็สามารถผ่านเข้าสู่เพลย์ออฟในอันดับที่ เจ็ด ค่ะต้องไปเจอกับทีม Boston Celtics ทีมที่พวกเขาเนี่ยแพ้ในซีรีส์ปกติ สามต่อ ศูนย์ และการเจอกันครั้งนี้ของ Atlanta Hawks และก็ Boston Celtics นะคะถือเป็นการเจอกันในซีรีส์เพลย์ออฟครั้งที่ สิบสาม ในประวัติศาสตร์ทำให้วันนี้ค่ะการทายผลของ เอ็น บี เอ เนี่ยพลาดไปนะคะเป็น ศูนย์ต่อ หนึ่ง ค่ะ ก็หวังว่าเพลย์ออฟรอบแรกเนี่ย เอ็น บี เอ จะไม่ทายพลาดเขาบอกว่าเขามั่นใจ ยังไงเนี่ยก็ต้องเป็น Boston Celtics แน่นอนเอาชนะซีรีส์ไปได้ไม่น่าเกิน สี่ต่อหนึ่ง เรามารอติดตามชมกันค่ะเพื่อน
ไปต่อกันที่ทีมอันดับ เจ็ด แอล เอ Lakers เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอันดับ แปด อย่าง Minnesota Timberwolves นะครับ ในเกมวันนี้ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าในสนามเนี่ยเต็มไปด้วยอดีต top draft ของ NBA นะครับ เริ่มกันที่อดีต draft อันดับ หนึ่ง มีถึง สี่ คนเลย ปี สองพันสาม คือ lebron James ครับ ปี สองพันสิบสอง คือ Anthony เดวิส ปี สองพันสิบห้า คือคาร์ล anthony ทาวแล้วก็ปี สองพันยี่สิบ ก็คือ Anthony เอ็ดเวิร์ดแล้วก็ต่อด้วยอดีต draft อันดับ สอง ปี สองพันสิบหก อย่าง ดิแองเจโล รัสเซลตามด้วยไมค์คอนลีย์นะครับอดีต draft อันดับ สี่ ปี สองพันสิบหก เรียกว่าเต็มไปด้วย top draft จริงๆ และในเกมวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นศึกที่ทำให้หัวใจของแฟนๆบาสเนี่ยโอ้โหระทึกกันมากๆเลยตั้งแต่เช้า เป็นการดูบาสที่ลุ้นเหนื่อยเหลือเกินนะครับ minnesota timberwolves ทีมที่เต็มไปด้วยปัญหานะครับในช่วง สอง วันที่ผ่านมาว่าจะเป็นจาเดนแมคแดเนียลผู้เล่นเกมรับในภาพรวมที่ดีที่สุดของพวกเขาในฤดูกาลนี้ ก็ดันไปชกกำแพงนะครับทำให้กระดูกบริเวณมือขวาเนี่ยหักไม่สามารถทำการแข่งขันได้ในฤดูกาลที่เหลืออยู่ และก็มีอย่างนาสรีดนะครับที่ข้อมือหักต้องไปทำการผ่าตัดนี่ก็ไม่พร้อมลงสนามทำการแข่งขันเช่นเดียวกัน และไหนจะเป็นรูดี้โกแบร์นะครับที่มีการไปชกเพื่อนร่วมทีมอย่างคาร์แอนเดอร์สันก็โดนทางทีมลงโทษห้ามทำการแข่งขัน แต่ใครจะเชื่อว่าพลพรรคที่เหลืออยู่ของ minnesota timberwolves นะครับวันนี้เนี่ยต่อสู้ได้อย่างดีเหลือเกินได้ดีมากๆเลยด้วยซ้ำไปคาร์ล anthony ทาวกลับไปยืนตำแหน่งเซนเตอร์ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับและเขาก็มีโฟกัสกับเกมการแข่งขันเหลือเกินไม่ว่าจะเป็นการโพสต์วงในการยิงระยะกลางการยิง สาม คะแนน ช่วยทีม rebound ต่อสู้กับ Anthony เดวิสรุ่นพี่ของเขาที่มหาวิทยาลัยเคนตักกี้ได้ดีเหลือเกินนะครับไม่ได้เป็นรองอะไรเลยติดปัญหาอยู่นิดเดียวเองนะครับนั่นคือเรื่องของการฟาวล์พอเขาเสียฟาวล์ครั้งที่ สี่ ก็ต้องออกไปนั่งพักยาวเลยนะครับกลับมาแป๊บเดียวก็เจอฟาวล์ครั้งที่ ห้า ต้องออกไปนั่งอีกครั้งหนึ่งมันก็เลยทำให้เกมของตัวเขาเนี่ยสะดุดไปรวมไปถึงเกมของ twolves เองด้วยยังดีที่พวกเขาได้ความนิ่งได้ความต่อเนื่องของไมค์คอนลี่นะครับนักกีฬาที่ทางทีมมีการเทรดเข้ามาเอาตัวดีแอนเจโลรัสเซลเนี่ยส่งออกไป ตอนที่เข้ามาตอนแรกๆเนี่ยแฟนๆหลายต่อหลายคนก็บอกว่าโอ้โหไม่คุ้มเลย แต่ที่ไหนได้อย่างที่เคยบอกเพื่อนๆนะครับว่าไมค์คอนลี่เนี่ยแหละเป็นนักกีฬาที่ทำให้ความลงตัวของทีมมีมากขึ้น การเล่นของรูดี้โกแบร์ของคาร์ anthony ทาวรวมไปถึง Anthony เอ็ดเวิร์ดมีความกลมกล่อมลงตัว วันนี้ไมค์คอนลี่เนี่ยก้าวขึ้นมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับเขาก้าวขึ้นมาเสริมในการทำแต้มช่วยคาร์ anthony ทาวได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการยิง สาม คะแนนเนี่ยแหละครับโอ้โหวันนี้กดไปถึง หก ลูกจาก สิบหก ลูกที่ทางทีมทำได้ การยิง สาม คะแนนของไมค์คอนลี่วันนี้field goal สูงถึงระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับคาร์แอนเดอร์สันกับทอร์เรนส์พรินนะครับวันนี้ถือว่ามีการเล่นเกมบุกของตัวเองที่ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นการยิง สาม คะแนนนะครับการยิงระยะกลางการช่วยเข้าไปทำแต้มวงใน และยังมีการเล่นเกมรับการป้องกันอีกนะครับช่วยปัดช่วยเขี่ยช่วยขโมย หลายต่อหลายจังหวะเนี่ยเล่นเอาแฟนๆของ แอล เอ Lakers เนี่ยใจเสียไปเลย ทั้ง สอง คนเนี่ยถือว่าก้าวขึ้นมาช่วยทีมในการทำแต้มที่ขาดไปของ Anthony เอ็ดเวิร์ดอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับวันนี้ Anthony เอ็ดเวิร์ดยังมีเพียงแค่ เก้า แต้มเท่านั้นเอง พยายามยิงยังไงก็ยิงไม่ลงจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นระยะกลางหรือว่าจะเป็น สาม คะแนน วันนี้ยิง สาม คะแนนเนี่ยพยายามถึง เก้า ครั้งนะครับไม่ลงเลย ทั้งเกมพยายามยิงทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งลงไปเพียงแค่ สาม ลูกเท่านั้นเองเป็นจังหวะที่เขาพยายามเข้าไปลุยวงใน นี่ขนาดพวกเขาไม่มีเกมรับที่ดีนะครับจากรูดี้โกแบร์จากแดเดนแมคแดเนียลรวมไปถึงทัพสำรองชั้นยอดอย่างนาสรีดและก็มีการเล่นเกมบุกที่ไม่ดีเลยนะครับวันนี้ของ Anthony เอ็ดเวิร์ดแต่ทีวูฟเนี่ยเป็นฝ่ายนำซะส่วนมากของเกม บางช่วงใน quarter ที่สามเนี่ยนำห่างถึง สิบห้า แต้มเลยนะครับแฟนๆของ แอล เอ Lakers ได้แต่ส่ายหัวสงสัยวันนี้ไม่รอดแน่ แต่ในท้ายที่สุดพวกเขาไม่สามารถที่จะกด แอล เอ Lakers อยู่นะครับค่อยๆเจอไล่บี้ไล่ทำแต้มเกาะมาเรื่อยๆเลยครับจนกระทั่งช่วง quarter ที่สี่โดนตีเสมอ ใครจะเชื่อว่าช่วงกว่า ห้า นาที หก นาทีนะครับทีมของพวกเขาไม่มีแต้มเลยแม้แต่แต้มเดียว และแถมยังมาโดนเดนิสทรูเดอร์ยิง สาม คะแนนมุมข้างนะครับและมีทำท่าดีใจต่อหน้าม้านั่งสำรองของทีวูฟเอง เป็นฝ่ายขึ้นนำยังโชคดีที่ไมค์คอลลี่เนี่ยมาได้ฟาวจาก Anthony เดวิสที่ไม่ควรจะฟาวเลย แต่เขาก็ยิงลูกโทษ สาม ลูกเนี่ยไม่พลาดเลยนะครับนี่คือความนิ่งเหลือเกินของไมค์คอลลี่ในเกมวันนี้ทำให้ทั้งทีมเนี่ยโกงความตายนะครับไปลุ้นในช่วงต่อเวลา แต่พอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาก็ไม่ไหวจริงๆครับเต็มไปด้วยความผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นการ turnover หรือการยิงพลาดเองก็ตามทำให้ตั้งแต่ quarter ที่สี่นะครับจนจบช่วงต่อเวลา minnesota timberwolves มีเพียงแค่ สิบหก แต้มเท่านั้นเองครับแบบนี้ไม่ไหวจริงๆหันไปดูในส่วนของ แอล เอ Lakers กันต่อนะครับในภาพรวมทั้งหมดก็ต้องบอกว่าในเกมวันนี้เนี่ยไม่ใช่เกมที่ดีอะไรมากมายขนาดนั้นของพวกเขานะครับทั้งๆที่ควรจะมีเกมที่ง่ายกว่านี้แต่กลับไม่ใช่คิดผิดเลย Anthony เดวิสนักกีฬาที่เพิ่งคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนมีนาคมกับเมษายนรวบกันเลยนะครับวันนี้เจอกับรุ่นน้องร่วมมหาวิทยาลัยนะครับซึ่งในช่วง ห้า ฤดูกาลหลังสุดเนี่ยหลายต่อหลายคนอาจจะไม่เชื่อนะครับแต่คาร์ล anthony ทาวเนี่ยเป็นนักกีฬาที่ทำให้ Anthony เดวิสมีการยิง field goal ต่ำที่สุดของลีกเลยนั่นคือ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยามที่เจอกับคาร์ล anthony ทาวเนี่ยเขาพยายามบีบให้ เอ ดี ยิงยากมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ อาจจะไม่ใช่โดนบล็อกหรือว่าจะทำอะไรนะครับแต่พยายามป้องกันทำให้ เอ ดี ยิงยากที่สุด และเขาก็ทำได้ดีจริงๆนะครับไปไปมาๆกลายเป็นว่าถ้าเกิดเจอกับรูดี้โกแบร์เนี่ย Anthony เดวิสจะมี field goal ที่มากถึงระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอวันนี้ไม่มีรูดี้โกแบร์ก็ต้องเป็นคาร์ล anthony ทาวเนี่ยแหละครับแต่วันนี้ เอ ดี บอกไม่ยอมครับไม่ยอมให้ field goal เนี่ยต่ำขนาดนั้นแน่นอน แต่เขาก็ถือว่าทำได้อย่างเต็มที่มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโพสต์วงในพยายามโจมตีวงในเป็นหลักเลยครับและที่สำคัญการ rebound เนี่ยนะครับโอ้โหทั้งสองคนเนี่ยสู้การ rebound ได้ดีจริงๆเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้เนี่ยจัดไป ยี่สิบสี่ แต้ม สิบห้า rebound กับ สาม บล็อก สิบห้า rebound เนี่ยเป็น rebound เกมบุกถึง เก้า ครั้งเลยนะครับคนเดียวมากกว่าทีวูฟทั้งทีม นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและมีค่าให้กับทั้งทีมเหลือเกิน ถ้าเกิดวันนี้ Anthony เดวิสสามารถระวังเรื่องของการ turnover ของตัวเองได้ จะยิ่งยอดเยี่ยมกว่านี้อีกด้วยซ้ำไป พอพูดถึงเรื่องของการ turnover นะครับไปต่อกันที่พี่ใหญ่ของทีมอย่าง lebron james วันนี้ทั้งตัว lebron เองแล้วก็ Anthony เดวิสเนี่ย turnover กันคนละถึง ห้า ครั้งเลยนะครับนี่คือความกดดันในเกมการแข่งขัน ตัวของ lebron วันนี้เนี่ยพยายามแบกทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายต่อหลายครั้งเราเห็นเขาพยายามทำแต้มพยายามช่วยทีมในการเล่นเกมรับช่วยทีม rebound เจ้าตัวลงสนามจนถึงช่วงต่อเวลานะครับเบ็ดเสร็จแล้วถึง สี่ สิบห้า นาที กดไป สามสิบ แต้มกับ สิบ rebound การลงสนาม สี่สิบห้า นาทีในวันนี้ถือว่าเป็นการลงสนามที่มากที่สุดของทั้งทีมด้วยนะครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆว่าเกมวันนี้เนี่ยกดดันจริงๆนะครับ ในช่วงท้ายเกมเนี่ยเราเห็น lebron James มีการจ่ายที่ผิดพลาดนะครับ มีการจ่ายข้ามโซนไปก็โดนตัด หรือว่าจะเป็นการส่งเข้าก็โดนตัดไปอีก นี่คือความกดดันล้วนๆเลยครับ น้อยครั้งมากๆที่เราจะเห็น lebron James พลาดแบบนี้ ยังดีที่ในท้ายที่สุดสามารถเอาตัวรอดมาได้นะครับดีแอนเจโล รัสเซลในเกมวันนี้ที่เจอกับทีมเก่าโหวันนี้ผลงานไม่ดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงการทำแต้มต่างๆ วันนี้แย่ไปหมดเลย เจออดีตหัวหน้าโค้ชเก่าของตัวเองนะครับ อย่างคริสฟินเนี่ยมีการแก้เกมนิดหนึ่งครับ เอา Anthony เอ็ดเวิร์ดเนี่ยตามประกบใส่ดีแอนเจโล รัสเซลนะครับกดดันทำให้ยิงยาก พอยิงยากพยายามจะข้ามแอนแมนนี่ก็พยายามประกบทำให้เขาเล่นยากขึ้นไปอีก สิ่งเหล่านี้นี่คือการปรับแก้นะครับทางดาวินแฮมก็ต้องแก้กันต่อไป เขาก็ขยับเอา lebron James เนี่ยแหละมายืนเป็นตำแหน่ง point guard แทนในบางช่วง แล้วก็ใช้เดนิสทรูเดอร์ยาวๆเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลัง ซึ่งในเกมวันนี้เนี่ยต้องยกให้กับเดนิสทรูเดอร์เป็นพระเอกตัวจริงจริงๆนะครับในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเขาข้อเท้าพลิกนะครับตอนแรกก็โหใจเสียเลยสงสัยจะไม่ไหว เพราะว่าดูจากภาพช้าแล้วก็ค่อนข้างหนักอยู่พอสมควร แต่พอเข้าไปเช็คตรวจร่างกายนะครับเขาบอกว่าครึ่งหลังพร้อมลงสนามทำการแข่งขัน และเพื่อนๆลองดูผลงานของเดนิสทรูเดอร์สิครับถ้าเกิดวันนี้ไม่มีเนี่ยสงสัย แอล เอ Lakers จะรอดยากเขายิง สาม คะแนนลงไปถึง สาม ลูกนะครับกดคนเดียว เจ็ด จาก สิบสาม แต้มสุดท้ายของ แอล เอ Lakers เป็ดเสร็จในเกมวันนี้เนี่ยจัดไป ยี่สิบเอ็ด แต้มนะครับคนเดียวทำแต้มมากกว่าทัพสำรองของ twolves ทั้งทีม ตั้งแต่ที่เขาเปลี่ยนตัวลงมาในกลาง quarter ที่สามนะครับหลังจากนั้นเนี่ยไม่ออกไปพักเลยนะครับเพราะว่ามีเกมที่ดีมากๆเลยเป็นตัวจี๊ดช่วยยิงลูกโทษช่วยพยายามจะลุยเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษอย่างต่อเนื่อง นี่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนเกมจริงๆนะครับและโดยเฉพาะการยิง สาม คะแนนมุมข้างพาทีมขึ้นนำในช่วงท้าย อย่างที่ lebron James บอกหลังเกมการแข่งขันเล่นๆหยอกๆ anthony เดวิสเนี่ยแหละครับบอกว่าถ้าเกิด เอ ดี ไม่ไปเบลอไปฟาวล์ใส่ไมค์คอนลี่นะลูกยิงของเดนิสทรูเดอร์ก็จะเป็น winning shot anthony เดวิสก็มาคว้าไมค์สัมภาษณ์เลยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าผมขอโทษจริงๆนะไม่งั้นเนี่ยลูกนี้ก็เป็น winning shot ไปแล้ว คนที่เหลือในทีมอย่างจาเรตแวนเดอร์บิลมาลิกบิซี่ที่เจอกับทีมเก่าวันนี้อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายนะครับทรอยบราวน์จูเนียร์ก็พยายามช่วยเกมรับอย่างเต็มที่แล้วแม้ว่าการยิงในภาพรวมจะยังคงแย่อย่างต่อเนื่องรุยฮาชิมุระวันนี้ถือว่าทำได้ดีนะครับมีการช่วยปิดแต้มวงในนะครับแม้ว่าการยิงในภาพรวมอาจจะไม่ค่อยดี แต่พอเปิดเข้าสู่ช่วงต่อเวลาเนี่ยเขายิง สาม คะแนนทำให้ แอล เอ Lakers เนี่ยหายใจโล่งขึ้นเยอะเลยนะครับวันนี้ก็ช่วยทีมได้ดีมากๆอีกคนหนึ่งเชื่อเหลือเกินว่าในเกมวันนี้เนี่ยแฟนๆ แอล เอ Lakers เนี่ยหายใจไม่ทั่วท้องเลยนะครับตั้งแต่เปิดเกมมาเลยตกเป็นฝ่ายตามทรงเกมเนี่ยไม่ดีเลยสักอย่างเดียว แต่พวกเขาก็ทำได้จริงๆนะครับในท้ายที่สุดสามารถยื้อคว้าชัยชนะไปได้ คว้าตั๋วอันดับ เจ็ด เข้าสู่เพลย์ออฟนะครับและด้วยการเข้าสู่เพลย์ออฟวันนี้ของ แอล เอ Lakers ทำให้เกิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมาครับนั่นคือทีมในรัฐแคลิฟอร์เนียทั้ง สี่ ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็น แอล เอ Lakers แอล เอ Clippers Golden State Warriors และก็ Sacramento Kings พวกเขาทั้ง สี่ ทีมสามารถเข้าสู่เพลย์ออฟได้พร้อมๆกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลย ตั้งแต่ที่ทั้ง สี่ ทีมย้ายมาอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียแห่งนี้นะครับ
เกมนี้ถือว่าเป็นเกมการแข่งขันที่ไม่ใช่ฤดูกาลปกติต่อหน้าแฟนๆแบบเต็มสนามครั้งแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ที่ lebron James ย้ายมาอยู่กับทาง แอล เอ Lakers และก็ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยที่คว้าแชมป์ได้ก็ใน bubble ไม่มีแฟนๆในสนามเลยนะคะ ปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด ที่เข้าเพลย์ออฟรอบแรกได้เนี่ยความจุของแฟนๆได้แค่ครึ่งสนามเท่านั้นเอง ปี สองพันสิบเก้า กับปี สองพันยี่สิบสอง ก็ไม่สามารถผ่านเข้าสู่เพลย์ออฟได้ หลังจากจบเกมคริสฟินหัวหน้าโค้ชของ Minnesota Timberwolves ก็ได้บอกค่ะในช่วง สอง วันที่ผ่านมานี้ทีมของเขาเนี่ยมีปัญหาภายในอย่างมากมาย แต่เขาก็พยายามอย่างดีที่สุดหาทางออกที่ดีที่สุดค่ะ พยายามวางหมากในการรับมือกับทางทีม แอล เอ Lakers และลูกทีมเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเสียดายจริงๆที่ไม่สามารถปิดเกมได้ ในช่วงท้ายเนี่ยก็พลิกกันไปพลิกกันมาค่ะ และในส่วนของดาวินแฮมค่ะหัวหน้าโค้ชของ แอล เอ Lakers ก็บอกนะคะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยให้ความสำคัญในการเล่นเกมรับใส่ anthony เอ็ดเวิร์ดและก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมกดให้เอ็ดเวิร์ดเนี่ยมีเพียงแค่ เก้า แต้มเท่านั้นเอง Lakers ในช่วงครึ่งหลังแล้วก็ในช่วงต่อเวลาพวกเขาได้ยิงลูกโทษถึง สิบเจ็ด ครั้งค่ะในขณะที่ twolves เนี่ยได้ยิงเพียงแค่ สาม ครั้ง และนี่ก็คือจุดสร้างความแตกต่างของเกมวันนี้อย่างแท้จริง และในตอนนี้ค่ะสถิติในการแข่งขัน Play-In ของ lebron james ชนะ สอง เกมยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะคะ ถึงจุดนี้ของฤดูกาลเนี่ย แอล เอ Lakers ตั้งแต่ต้นฤดูกาลมาจนถึงเส้นช่วงเส้นปลายการเทรดพวกเขามีฤดูกาลที่ไม่ค่อยดีเลยค่ะเพื่อนอยู่ในอันดับที่ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม ของฝั่งตะวันตก แต่บัดนี้ค่ะพวกเขาสามารถยึดอันดับ เจ็ด ของฝั่งตะวันตกนะคะกำลังเข้าไปเจอทีมอันดับ สอง อย่าง Memphis Grizzlies และก็ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะคะที่ แอล เอ Lakers จะต้องเจอกับ Memphis Grizzlies ในซีรีส์ Playoff แบบนี้ มันแค่ไหนเพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน ตารางเวลาเช็คอีกทีหนึ่งใน เอ็น บี เอ App นะคะอื้อหือรอไม่ไหวแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะทั้ง สอง เกมในวันนี้ค่ะ ทั้ง สอง ทีมเนี่ยสู้กันแบบสุดใจจริงๆเพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างคะ
จริงครับ
คอมเมนต์มาคุยกันค่ะที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี เดของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ดีใจอันดับ เจ็ด เรียบร้อย
อันดับหนึ่งหนึ่ง